โอเค <coughs> ครับสวัสดีครับเป็นประจำทุกวันนะครับ <coughs> จันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลาประมาณ 11 โมงเช้าที่จะมาเจอกับเราบริษัทหลักทรัพย์ไอราจำกัดมหาชนนะครับที่จะทำการไลฟ์สดนะครับข้อมูลต่างๆนะครับการเคลื่อนไหวของหุ้นราคาทองคำราคาน้ำมันเราก็จะมาอัปเดตกันนะครับมีปัจจัยอะไรบ้างก็มาอัปเดตกัน นะครับท่านผู้ชมก็สามารถส่งคำถามเข้ามาได้นะครับที่บริษัทหลักทรัพย์ Facebook บริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะครับหรือไม่ก็ที่ Money Station ก็ได้นะครับพันธมิตรของเรานะครับก็รีบส่งเข้ามาหน่อยนะครับวันนี้วันศุกร์นะครับเดี๋ยวมันจะกระจุกตัวช่วงท้าย นะครับภาพรวม ต้องขอบอกว่า ต้องขอประกาศว่า เราเข้าสู่แนวโน้มขาขึ้นแล้ว ทำแบบอุตุนะครับ เราเข้าสู่แนวโน้มขาขึ้นแล้วตรงนี้เป็นเพียงการพักฐาน ระยะสั้นนะครับหลังจากวิ่งกันมาเป็นระยะเวลาเท่าไหร่190มาถึง150 350 ก็ระยะทางประมาณ150จุดนะครับ ก็ถือว่าวิ่ง รวดเดียวแรงมาก แล้วก็พักฐานซึ่งการพักฐานก็ soft นะครับ soft ลง นะครับ volume ไม่ค่อย drop ลงนะครับแนวรับก็จะมี2ระดับนะครับก็คือ1327เมื่อเช้าก็ลงไปนะครับ1327ถ้าหลุดไปนี่ก็ อาจจะต้องไปดูอีกที1313นะครับ1313เนี่ยถ้ารับไม่อยู่นี่จะเป็นสัญญาณขายทันทีเป็นจุด stop loss ของเรานะครับห้ามปิด gap นี้เปิดแล้วห้ามปิด นะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยก็เป็นไปได้ที่จะแกว่งอยู่1327ถึงประมาณ 1,350 นะครับแล้วก็มีลักษณะของหุ้นหลายตัวสลับกันไปนะครับสลับกันมาต้องดู ดูนิดหนึ่ง อย่างวันนี้ตัวแบมก็รายงานงบประมาณ ต่ำกว่าที่คาดนะครับลงหนักเลย 5% กว่า ข้อเสน่ห์ของการเล่น TFEX เล่นดัชนีฟิวเจอร์ นะครับเราไม่ต้องมาเจอกับเรื่องพวกนี้ ในเรื่องของงบการเงิน Insider Trading ข่าวเคิร์ล นะครับเพราะเราดัชนีเนี่ยมัน ไม่มีเจ้าด้วยนะครับมันสามารถเล่นได้ถ้ามีฝีมือพอเนี่ยดัชนีแฟร์กว่าการเล่นหุ้นนะครับเพราะการเล่นหุ้นเนี่ย เราต้องสู้กับเยอะเลยอ่ะสู้กับ Insider Trading สู้กับเจ้าสู้กับข้อมูลที่เรา รู้ไม่ถึงเนี่ยอยู่ๆโผล่มาลบ 5% เนี่ยมันก็ไม่ นี่คือข้อเสียของการลงทุนถ้าลงทุนระยะยาวไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเราจะเป็นนักเก็งกำไร trading เนี่ยมันก็เหนื่อยหน่อยนะครับ โอเค เรามาดูคำถาม วันนี้ KBank กลับมากรีดอีกแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับคุณสาคร สวัสดีครับคุณศิริกุล สุขันษาค่ะครับอากาศดีมากนะครับ ครับสวัสดีครับคุณนิตยา CPS ของคุณศิริกุลนะครับ ก็ ทางเทคนิคนี้ก็ชนแนวต้านอยู่นะครับบริเวณ28 สลึง แล้วถ้าเบรกได้เนี่ย น่าจะไป 31.50 บาทเลยนะครับ CPS นะครับ เขา ก็เป็นหนึ่งในที่ฝรั่งกลับมาซื้อคืนนะครับ <coughs> ก็จะ ขึ้นมาเยอะแล้วนะ ชนแนวต้านนี้พอดีเลย 34.50 นะครับแล้วก็ overbought ก็ มีอยู่น่าจะ take profit ไปก่อนนะครับเพราะว่าเต็มที่เลยก็ได้38มันคือดีสุดแล้วนะBGC นะครับคุณเล็กนะครับ โอ้โหเป็นไรวิ่งจับ ก็คือแกปมันอยู่ แนวต้านมันจะอยู่11 บาทแล้วก็12 บาทนะครับโลเดิมตรงนี้นะครับ โอ้ยังมีเยอะเลย EA ทำไมเบรกแล้วไม่ไปย้อยๆ ไม่ค่อยสวยแล้วจริงๆเบรกตรงนี้มันควรจะเป็น 4475 มันควรจะเป็น buy signal แต่ว่า เริ่มมีกลุ่ม reversal pattern short term เนี่ยเป็น negative น่าจะ take profit ไปก่อนนะครับ ขายไปก่อนนะครับสวัสดี short term ก็ไม่สวยมีดาบปักวิญญาณ ระยะสั้นเกิดขึ้นนะครับก็มีสัญญาณให้ take profit ไปก่อนเช่นเดียวกัน คุณนิตยาบิกิมนะครับ เหมือนกันเลย สัญญาณให้ take profit เลย นะครับ EA ตอบไปแล้วนะ STA สมประสงค์ เอา ก็จบไปนะครับที่ผ่านมาขึ้นมาเพราะว่าได้ในสงโควิด นะครับ ทำถุงมือยางทำอะไร ตรงนี้เนี่ยมันก็เซนติเมนต์มันก็เสียไปแล้วเปิดสัญญาณขายเปิดแก๊ปกระโดดลงอย่างนี้เนี่ยต้องขายตามอยู่แล้วนะครับ คุณดุสิตเอ็มนะครับ ดี วอลุ่มตรงนี้วอลุ่มน้อย ครับก็ชนแนวต้านนะครับแนวต้านอยู่53 50 54 50นะครับ IVL ตัวที่ไหนออกงบมาไม่ดี ตบวันเดียวยังขึ้นต่อนะครับ ก็ ยังคง ให้ target เดิมไว้ประมาณ29นะครับ แต่จริงๆมีอยู่ก็ทยอย take profit ได้แล้วนะที่เราแนะนำซื้อมาตลอดตรงนี้น่าจะกำไรแล้วแหละไม่ตลอดถึงเป้าหมายก็ได้นะครับ บ้านปูมันมีประเด็น ใหม่ก็คือตัวโจไบเดนนะครับเขาเป็นคน ที่จะบอกว่าเดี๋ยวเขาจะกลับเข้าไปทำสัญญา ฝรั่งเศสนะครับ ข้อตกลงฝรั่งเศส ซึ่งจะเป็นตัวลดโลกร้อนก็คือหมายความว่าจะลดการใช้ถ่านหินลง นะครับแต่ว่าประเด็นก็คือบ้านปูก็จะมีแก๊สอยู่พอสมควรคือถ่านหินถ้า drop ลงมันก็จะไปดีเกิดขึ้นที่แก๊สนะครับมันก็เลย square short term ยังดูดีอยู่นะครับ target short term มันยังให้8 บาทอยู่ มาฝั่ง Money Station นะครับ คุณดาสวัสดีครับ คุณธีระ BGI ก็ยัง ขึ้นมาก็จะติดแนวต้าน 7.15 บาทนะครับ short term วันนี้โอเค positive ซื้อเล่นสั้นได้นะครับรอขาย7 บาทนะครับ คุ้มเสี่ยงไหมนิดเดียวเอง บำรุงราษฎร์ ก็โดน ไม่สวยและ short term มันวิ่งแรงนะครับแล้วก็มีดับปักวิญญาณมีแท่งแดง Evening Star นะครับ จันทนา อมตะ Pattern สวยนะครับรอ เบรก สวยงาม รอเบรก14 บาทนะครับเพื่อจะเป็นสัญญาณซื้อ target อยู่ข้างบนเลย16 บาท 30นะครับ MTC ที่เรา MTC ก็ชนแนวต้านอยู่ ก็ take profit นะครับ เจมาก็ชนแนวต้านอยู่เหมือนกัน ไม่สวยเลยมีอมตะสวยตัวเดียว นะครับ คุณดาแอดวาน ทำไม ทำตัวอย่างนี้ กลับมาแนวรับอีกแล้ว ไปรอข้างล่างได้เลยฮะ170ประมาณนี้นะครับ เมื่อวานแท่งแดงใหญ่เกิน คุณพัชรีนะครับ GC ชนเหมือนกัน Take Profit ได้แล้วนะครับ โอบอร์ด สุดขีดละ 79% คุณละอรลักษณ์ธานี Short term มี buy signal นะครับสำหรับ trading นะครับแนวต้านอยู่ข้างบน อยู่แถวๆ3.90 บาทถึง4 บาทนะครับ ใต้ใจมี buy signal ด้วยนะครับ Tasco ก็ ยังไม่มีอะไรนะครับ เทคนิคดูค่อนข้างยากมันมีช่องโหว่ตรงนี้เพียบเลย มันไม่ได้เป็นธรรมชาตินะครับ WHA ไม่ต้องส่งคำถามแล้วนะครับเยอะมากเลย เกรงว่าจะตอบไม่ทัน ไม่สวยสู้อมตะไม่ได้ นะครับ GUNKUL กันคุณ ก็เหมือนกัน ถึงจังหวะปรับฐานแล้ว นะครับก็เป็นจังหวะ ขายทำกำไรนะครับชนแนวต้านแล้วก็ล่วงลง แบมนะครับ ผมต้องรอก่อนนะ พลิกล็อกอย่างนี้ อาจจะต้องไปรอกันใหม่แถว 20 บาท แถวนู้นหรือเปล่าตรงนี้ก็ยังไม่ปลอดภัยนะครับ เพิ่งเข้าไปยุ่งนะครับ คุณสิรินธรแฟนตัวยง ถุงมือยาง จบแล้วก็แค่ rebound เฉยๆนะครับ แนวต้านก็อยู่แถว76เนี่ยแถวๆนี้ มันเป็น คืออาจจะมีเครื่องนึงตอนออกงบหรืออะไรแต่เขาก็ไม่นับแล้วแหละเพราะราคามันตอนนี้ทุกคนมองไปข้างหน้าแล้วนะครับว่าถ้ามีวัคซีนโควิดมาถุงมือยาง มันราคามันก็คงต้อง drop แล้วที่ผ่านมาราคาถุงมือ มันดีขึ้นมากนะครับ ครับสวัสดีครับคุณ สมจินตนาเก้าตอบไปแล้วนะครับ วันนี้ชั่นหมดแล้วนะ IVL ไปแล้วนะคาราบาวกรุ๊ปนะครับ ก็ sideway นะครับคาราบาวกรุ๊ป ไม่มีอะไรเฉยๆ นะครับ ก็ sideway 109 บาทถึงประมาณ125แถวนี้ยังเป็นถือว่าเป็นโซนแนวต้านนะครับ คุณดุสิตครับสวัสดีครับ CRC ทำท่าพักเพื่อไปต่อนะเนี่ย ครับ target จะอยู่ประมาณ34 บาท บวกๆนะครับ CPF ก็ตอบไปแล้วนะฮะกลับไปดูย้อนหลังได้ ตัวทิป หุ้นอะไรเนี่ยอินชัวเรน ก็สวยนะครับ มีสัญญาณซื้อ ครับ target 27 บาท สลึงนะครับ คุณสมจินตนาเก้าตอบไปแล้วนะครับเดี๋ยวดูย้อนหลังได้นะครับ SPRC นี่เป็นพักเพื่อขึ้นต่อนะเนี่ย นะครับก็ดูแนวต้าน แนวต้านถัดไปก็อยู่ประมาณ7.35 บาทน่าจะขึ้นต่อได้อีก นะครับ ไม่รู้แล้วพระราม 9ยังไม่จบอ่ะแต่มันก็ค่อยๆไซด์เวย์อัพขึ้นไปนะครับ คุณวินนะครับ TU ไม่สวยแล้วแท่งแดงสองแท่ง โอกาสหลุดแนวรับสูงมาก โอกาสหลุด นิวโล4.8 บาท 14.80 บาทลงไป13.30 บาทได้เลยนะครับ โอเค เราก็มาดูตลาดรวมหน่อย ตลาดก็ยังตกไปตกมานะครับ อยู่ลักษณะของการปรับฐานอยู่ ไม่ซีเรียสอะไรCRC มาแรงซื้อเด่นนะครับวันนี้ โอเคแล้ว เจอกันอีกทีวันจันทร์นะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ